สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น คลิปบินพารามอเตอร์นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือหญ้าครับสนามแห่งนี้ผมได้บินไปแล้วหนึ่งไฟนะครับแต่ตอนนั้น เจ้าของไร่เขาไถไปประมาณรอบหนึ่ง แล้วก็หญ้ายังไม่เกิดนะครับแต่รอบนี้หญ้าเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับไฟที่สองสำหรับสนามนี้นะครับ ก็บรรยากาศรอบๆครับก็จะประมาณนี้กว้างกว้างใหญ่ไพศาลครับ <laughs> น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่ายี่สิบ ประมาณนะ ประมาณสิบกว่าไร่ถ้าบวกฝั่งโน้นไปด้วยก็ยี่สิบกว่านู่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวมันจะมืดครับ ก็ปิดปิดร้านครับเพิ่งปิดร้าน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวนะ วอร์มเครื่องก่อนครับผม โอ้ ครั้งเดียว ให้เอาละ โอเคครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับล้มเป็นศูนย์ครับขึ้นทางไหนก็ได้ โอเค ให้พ่อบินกลับมาเนี่ย
เราต้องไปทางนี้ จะไม่ โดน พอเลยแบบจะโม่นี้แม่
ทางไป
ว้า ว้าไป ขาดบ่พ่อ
เอาใหม่ครับไม่ถูกทิศ มาลงลง ไปลงไป เดี๋ยวยืดออกไป
พ่อเดี๋ยวมึงดินก่อน
เห็นปะ
แมน
ลงมาเพียเนาะ
ครับ
ตอบกันหน่อย
ไม่ถอยมาอีก บังลมน้ำ เห็นลมน้ำ
โอ้ยถอยถอยถอย ออกโน่ออกมันจะบังตอนพ่อขึ้น <laughs> เสือพ่อคือโพงสัตว์
โผล่เลยนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
พ่อบอกจัมโบ้ จัมโบ้
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ จัมโบ้หนี
เอาลงกันมาทางนี้วะ
ไปแล้วครับนู่น
มีเบียงพร้อม
อย่า คือชิวเถอะวะไอ้พ่อเนี่ย
ไว้ห่างแค่ เฝ้ามาก ไปไป ไปสิครับ
อืม กูนึกว่าจะล่องแล้ว
เฮ้ย
ยังจะขี่อ้อมอยู่
บ่เมื่อยบ่ โยกซ้ายโยกขวาเอออีทั้งอากาศมันเย็นไหม
กูนี่ละเมื่อย
นั่นยังซื้อกับเมื่อย บนอากาศเย็นจ่วยจ่วยนั่นตายอยู่โลกแท้ เอาขาลงมาแล้ว ลงต่ำทำไมวะ บ่เอาไปกันดิ
เบ็ดจมโพจะจ้องแล่นหนีเหรอ
มาตำหัวเนาะวะ
ตายตายกูตรงมาหากูเล่นวางสิ เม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  โอ้
เอา นอนเสย มาตอนนี้ผมนะพ่อบินบ่ไปอยากว่าอะไร ลงใจ
บง
ลงใจกับว่าลงทาอยู่ลงว่าได้แน่นอนทานี่ ได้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  ว่าได้ ได้ เยอะเยอะ พ่อ ตอนพ่อญี่ปุ่นพ่อบินบ่ไปเตะ
ยังก่อน
ตอนพ่อญี่ปุ่นพ่อบินบ่ไปเตะ เตะ เอาหนูก็เห็นพ่ออยู่เฉยๆ เตะ มันบินบ่ไปติพ่อ
ตอนแรกนี่นึกว่าพ่อจะลงแล้ว
เออ
พ่อ
พ่อพ่อไปติดลมพ่ออัน
เอารวบเลยนะ สุดยอด
ตอบเลยว่า
โอเคครับสำหรับไฟบินไฟนี้นะครับ เป็นไฟที่สองนะครับสำสำหรับสนามนี้นะครับห่างจาก หมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลไปตีให้หนึ่งกิโล บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าดีครับแต่ลมค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็ ไม่มีกวยลม เทคแรกขึ้นผิดทิศทาง <laughs> เทคสองก็เกือบ เกือบเสียใบโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ